คลิปนี้ฝากถึงหมู่บักเอ ผู้ใดที่เป็นหมู่บักเอ ฟัง ฟังไว้ สูฟัง สูสิฟังสูก็ฟัง สูบ่ฟังสูก็บ่ต้องฟัง มันใกล้ฮอดปีใหม่แล้วกูสิบอกสู ถ้าสูอยากหาหมู่สู อยากติดต่อหมู่สู อยากเอาหมู่สูไปกินเหล้านู่นนั่นนี่ม่วนกัน สูโทรหาหมู่สู โทรหาหมู่สูค่ะ อย่าโทรหากู อันโทรหากูปั๊บ อะเหรอ หมู่กูเด้ คันกูว่ามันบ่อยู่ ก็ว่ากูแพงผัว มึงเสี่ยงผัว มึงเอาหมู่กูไปไว้ไส เอาหมู่กูมา สูเป็นหยัง อุ้ย บัดสาผัวกูสิไปเสี่ยงหาซะแตกติ ทีหลังอยากเว้านำมันโทรหาเฟซมันค่ะ เฟซมันก็มีค่ะ เบอร์มันก็มีค่ะ แชทมันก็มีค่ะ สูบ่ต้องโทรหากู อยากเว้านำผัวกู แต่ว่าโทรหากู สูคิดหยังกับกูบ่เนี่ย อะ สูคิดหยังกับกูบ่ กูถามก่อน งืดแฮง งืดตาย อันอยากเว้านำหมู่เฮา เทศกาลนู่นนั่นนี่ ฮัลโหล หมู่กูมาดูอีกเว้ย บ่ได้ว่าเฮาบ่เว้าบ่ม่วนจักเทื่อ อยู่ซุมผู้ฮ้าย เว้าก็บ่ดี เว้าก็บ่ม่วน กูนั่น นมกะใหญ่ให้ กูนั่นน่ะ กับผู้ฮ้ายอยู่ดอก บางในหมู่สูนี่ล่ะ <laughs> กูซัก กูสูง กูเลีย กูสิเว้าแต่โดนแล้วล่ะ แบบว่า อยากฮับกันไปกินเหล้ากะมาฮับกัน กะได้เฮียนกะรู้อยู่ โทรมาแชท สูบ่ได้เป็นเพื่อนเฟซกันติ สูมาเป็นเพื่อนเฟซกับกูเฮ็ดหยัง สูบ่เป็นเพื่อนเฟซกับผัวกู เป็นอยู่เด้ล่ะ กูก็เห็นสูเป็นเพื่อนเฟซกันอยู่ สูก็โทรหาแชทเพื่อนสู อย่าโทรหากู กูขี้คร้านรับ คันกูรับแล้วมันบ่ไป สูก็ว่ากูแพงมัน กูเอามันไปเสี่ยง ยามสิเอิ้นไปกินนั่นกินนั่นกินนี่ แล้วก็ไปเว้าให้คนอื่นฟังว่ากูอั่นยาก ผัวไปไสบ่ไสมาบ่ได้ดอก ยากแต่นำเมีย กูบ่เคยแพงผัวเด้อค่ะ มีแต่ผัวบ่อยากไป แล้วอีกอย่างหนึ่งกูฝากแหน่ คันเอามันไปแล้วก็อย่าเอามันไปถิ่มไว้คือปีนั้นเด้อ ปีนั้นที่เว้าให้ฟัง เอาผัวข้อยไปแล้ว รู้บ่ผัวข้อยนอนท่าใดพี่น้อง ขัดตะหมาด คนนั่งขัดตะหมาด แล้วก็นอนแหม ขัดตะหมาดนอน รองเท้าบ่ติ เกิบบ่ถอด เกิบอยู่คาตีนอยู่นั่นแหม อันนอนขัดตะหมาด แล้วก็เกิบก็คาตีนอยู่ หงายนอนหลับไปจ้ะ โทรศัพท์ก็อยู่หน้ารถ กุญแจรถก็เสียบไว้คารถ เปิดแบตรถเบิดไว้หมดคืน โทรศัพท์ก็เปิดออดออดอยู่ ผมข่อยฮอดเที่ยงไปนำเอา มันนอนหงายอยู่หั่น แปแข็ง อันรถที่เอามาเนี่ย ข่อยได้ยิ้วมากับลูกข่อยหั่น ยิ้วสักกระตุก แถมมันยังมาใส่อารมณ์ใส่ข่อยอีก ข่อยบอกว่ามึงอย่ามาใส่อารมณ์ใส่กู มึงไปด่าหมู่มึงเด้อ กูบ่ได้เฮ็ดหยังให้มึง กูบ่ได้บอกมึงมา มึงมาแล้วมึงมาเป็นสภาพนี้ กูมานำเอามึงบุญหัวแล้ว ข่อยว่า มื้อนั้น ข่อยสิบอกให้เลย นั่นแหละ ตั้งแต่นั้นมาสู มันเลยบ่อยากไป มันย้านมันเดช มันย้านมันบ่ได้ขึ้นมาเห็นหน้าเมีย หน้าลูก สูหั่น โทรหากันเด้อค่ะ ทีหลังสิไปกินไสกะซ่าง โทรหากัน บักเอ มึงอยู่ไส ว่าจั่งซี้โลด อย่าโทรหาโยหมู่กูได้ อย่าเว้า มันคือจั่งกูขี้ถี่ผัว กูบ่ขี้ถี่ดอกผัวหั่น ภาษาผัว เว้ย จำไว้เด้อสู สูนวะ